เขาจิ้มลงไปให้มันยุบเลยมันบ่อุ้ยหน้าดีขึ้นเลยอ่ะ อุ้ยอ่ะนี่ไงคะสวัสดีค่ะ
เพื่อนสิว่ากี่ไปสีน้ำไหม
บอกว่าแม่บอกว่าไปฉีดสิวอยู่ไหม เพิ่นเอาพลาสเตอร์ติดให้ปาดนี่ <laughs> ปัดเพิ่นอันกดมันมีหัวบ่หนู หัวเยอะไหม
บอก
เอามันเป็นสิวอย่างไรก็เป็นนั่น
ซิวอักเสบ
ฉีดอะไรมันยุบลงซื่อเนี่ย เด็กมีคนมาพวกเฒ่าๆก็จะ <laughs> บอกว่ายังตุ่มว่าข่อยบ่เฒ่าแล้วก็บ่ยอมรับ ซุ่มเฒ่าๆทิวๆบัดนี้นี่เคียงคุ้นเคียงคุ้นอีหยังดอกนี่มาเคียงคุ้นให้คนหยัง เนาะแม่กุ้ง ก็เลยมานั่งเปิดเหล้า บ่ได้ว่าพ่อตุ้ม ว่าแล้วโลดพี่เตรียมแล้วบ่สะทกสะท้านดอกใครว่าแล้วคุมื้อ แต่เราว่าให้เฮาแล้วยังว่าเลยพี่เตรียมว้าเอานี้เฮ็ดหยังเนี่ยเจ็บแม่นตัว กี่วันยุบแม่มันยุบเลยนะคะมันยุบแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็ถ่ายละครได้ปกติ คือทำวันนี้มันก็ยุบเลยในเวลาที่เราฉีดปุ๊บแบบมันยุบทันทีเลยนะเคยฉีดมั่งไม่แบบสมัยก่อนประจำค่ะตั้งแต่สมัยเข้ากองอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะจิ้มตะกร้าแล้วก็ยืนยันให้ด้วยอีลีเขาก็ผัด เขากองดูเถ่า
เอียงเขากล่อง
เอาคอยไปกองดู
กล่องหยัง
คอยก็ได้ฉีดสิวกองเฟี้ยงแม่แม่และไข่เครื่องก็เป็นสิวตัว
โอ้ยเนาะ
กองเฟี้ยงแม่
ฝันว่าไงว่าหากิน
เอาเฟี้ยงให้งัวให้ควายแม่ ปั้นเฟี้ยงไปเป็นกองเป็นกองหมดละ กองทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยเก็บเห็ดเฟี้ยงอีกผู้แล้ว มึงได้เฟี้ยงเน่าอ่ะ
ก็วายเด้อ
บ่ ข่อยปั้นเฟี้ยงไว้เห็นบ่ ไว้ให้ควาย ไว้ให้ควายแม่
เออ เออควาย
บัดนี้
มันบอกเด้อแม่บอกไปทั่ว
<laughs> บ้านข่อยเลี้ยงควาย
ฟังไปฟังมาคือสิไล่เคียงออกของควรกัน
เอา
อุ้ยบัวถ้าเอาวันที่25เธอเดียวดีว่า
วันที่25น่ะเพิ่นสิจิ้มตะกร้าเพิ่นไปของขวัญ
ให้เพิ่นให้อยู่แล้วเพิ่นบอกกี้
ไปหาบอกมันว่าจังซั่นแหล้ว นครจะได้ดูปีนี้ไหม
น่าจะปี
ว่าจะตีเหือ
ตีพอ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
พ่อใหญ่สั้นมาสิล่ะบอกเจ้าของว่าจะฟ้าเป็นอย่างเด้อดูละครหลานก่อนจะเอาพ่อจะบ่ตาย กูรอตั้งแต่ปีที่แล้ว
เราอยากจะละ
กูก็ย้านพ่อตายซะ
อุ้ยแม่ยังบอกว่าตายไม่ได้
อันพ่อย่านพ่อตุยว่าซั่น
เออแม่ต้องบอกว่าตุย
พ่อซั่นดอกคนมายามเจ้าเพิ่นตุยชิมตุยไปก่อนเจ้าประมาณ10กว่าคนเจ้ายังอยู่ซื่อๆอยู่ เออเนาะว่าซั่นเออเจ้าบ่ตุยบักง่ายเด้อข่อยบอกให้แล้วเนาะ จะได้จะก็ได้เบิ่งหลานแท้โอ้มันนั่นทายแล้วเนาะอีหลาเอ้ยซั่น พ่อข่อยก็คิดย้านเนาะเราป่วยเนาะแล้วก็บ่เป็นตา จังซั่นดอก
ขึ้นบ้านใหม่แล้วอีมาอยู่เนาะ
โอ้ยที่สุดแล้วเนาะแล้วก็แล่นอ้อมได้ซั่นเนาะ
ก็ถ่าจะโดน
ฟ้อนรถแห่แล้ว นี่แหละ พ่อข่อยคนสาวแล้วสิตุยหลายปีแล้ว6 ปีผ่านมาแล้วแล้วยังมันเป็นอย่างอยู่ ปีนี้แหละค่ะ พอถ่ายทำเสร็จเขาก็น่าจะ ได้เวลาลงจอลง on air แล้ว ทำไมข่อยยุกกอง ข่อยเข้ากองไม่กี่กันยังสิละ
กองยัง
กองเฟื่อง หาเก็บเห็ดเฟื่อง
พ่อเรียนแล้วจะกินตัวของกลุ่มบอก
<laughs>
ไปเปิดเบอร์ กลุ่มงานเขาไหม
อาหารสั่งอาหารเด้อบาทนะ
เราบ่สนใจหรอก
เอาไปเปิดเบอร์
เราอีสั่งของให้ผู้สาวเรา
ไปอี
สั่งอัน แล้วยำหมากยำพูดแหมจากผู้สาวได้แก่แล้วสีเสียด
สีเสียดสีเสียดขาดตลาด
สีเสียด หมากผู้ก็ว่าไป เขาว่าผู้สาวเจ้าคันยำหมากว่านี่น่ะสาวซ้ำใดสาว มันผัวผู้ใด
ดมเขาว่างสอบว่าเนาะเราสมัครเนาะ สมัครน้ำหมากเนาะ ออกดัง <laughs> วันเลือกออกดัง
ผู้เฒ่ามันไปอยู่มันเขียนให้เจ้าเลยนะ คันกระเจ้าที่มันเคี่ยวหมากเคี่ยวผู้อยู่
ไม่ได้จอจงเนาะ
เออ
ก็เบ้าน่วงหัววันกันเรื่อยๆเนาะ
ว่ามันแม่แล้วอัน เรียกกำเดาอะไรวะมันเป็นกำเดาใช่ปะคะมันเรียกมันเป็นกำเดาไหลมันเป็นสม
ไม่ สมัครน้ำหมากออกว่าเป็นสีแดง ว่าเป็นเลือดดังออกเลย
ไม่ได้บอก
ตบ
สูบก็สูนนะ สม น้องยิ้มเห็นพ่อกับแม่หยอกกัน หยอกกันในคราวเดียวค่ะ
เดี๋ยวก็ได้กันอีก
แม่เคยด่ากันด้วยเหรอ แม่เคยทำพฤติกรรมแบบนั้นให้หนูเห็นเหรอลูก
บ่เคยเห็นดอก
หนูอย่าตัวอย่างแม่เด้ ไปหาด่ามั่วซั่วไม่ได้นะผู้ชายไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะเนี่ย นั่งอยู่ไม่ได้หน้าตาดีๆไม่ได้ใจดีเหมือนพ่อทุกคนนะจะบอกให้ เชื่อเลยว่ายูกิไม่ยุ่งยากวุ่นวายกับ คนที่เขารักหรอกค่ะเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่อีเนี่ยยุ่งกับทุกคนค่ะยุ่งกับลูกกับผัวกับหมาจนไม่มีใครอยู่ใกล้แล้ว พิจารณาตัวเองแล้วไปแล้วน่าจะได้บวชก่อนเขาแล้วค่ะ จิ้มกาแฟใส่ข่อยนะพี่น้องก่อนที่เขาสิไปข่อยอยู่น้ำหาข่อยได้มีคารถคาล่าไปหาหมู่นั่นหมู่นี่ให้ข่อยอยู่น้ำได้เด้อแม่ว่าซั่น ผู้ใดสิรับห้ามหันผมข่อยบ่เอานะข่อยสร้างเจ้าเว้าดู ข่อยจะไปเบียดเบียนพี่แต้มล่ะ พี่แต้มนี่ล่ะตัวดีคัก
เราสิว่ามึงอย่ามาหากูเด้อเลย
อีหลาเมื่อยบ่ลูก
เอารายงานกี่เปอร์เซ็นต์
นี่อยู่ในนี้ ไปนั่งน้องมิน้องมิน้องป้า ใจนี้ไหม
อืม
มาเมียน
บทละครตัวนี้
เอาใส่ไปเอาขึ้นไป มันถุงขึ้นกัน อะไรนะเบาเลี้ยงลูกผัวสิไล่ข่อยหนีข่อยก็เลยบอกกิมตะกร้าไว้ข่อยเนี่ยอย่าไปกิมใส่ของพี่ยู่ไหล เขาได้ของเขาเขาฮักเขาเส้งข่อยห้าข่อยฟ้าเขาว่าโอ๊ยเบาดูแลหนีหนีด้วยสิเนี่ยข่อยสิว่ามีค่ารถไปหาเจ้าเด้ จิ้มใส่ข่อยทำไม อยากกินอย่างนี้เนาะมัน
อุปทานและอุปสงค์
แม่นผัวผู้ใด แม่นหยังแม่นหยังมูเจ้าว่าหยัง
มันมีแฟ้มใส่บ่มีหยับเลยนี่
ซื้อไหมล่ะจิ้มจิ้มให้เขามาส่งก็ได้พรุ่งนี้จิ้มไว้หรือยังไงเดี๋ยวให้แม่ซื้อให้ รอไลฟ์พี่ยูค่ะค่ะรอเลยค่ะรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูเขาจัดโปร น้องมู
ไม่เอานี่นี่
ใส่น้องมุกอ่ะ
อยู่ในไรหั่นล่ะเนาะ
สวัสดีครับน้องมุก
500 บาทในบ่บอ ยุกี่ไร่ผู้เดียวก็500แล้ว อย่าต่อรองอย่าต่อรอง บ่ได้ดิ ยุกี่ไร่ผู้เดียวพันบ้านเอา ศักยภาพของอีกคนหนึ่งมันก็ต้องพันเหมือนกันน่ะ
โอ้เขาช่วยอยู่แล้วอย่าไปซีเรียสต้องเขา
เห็นไหม
อืม
คนละติง เป็นพันบ้านนะ
ร่างทรงเด็ก
จริงจริง ขนาดพันบ้านตอนนั้นไม่ธรรมดานะวันเกิดแม่อุ้มอ่ะพันบ้านบ้านละ50-60กระสอบเนี่ย <laughs> ฉันแบบโอ้โนโอเยสเลยเหรอ แม่คือกดดันนะจ๊ะ น้องปาม น้องปาม ซีโอใจใส่ปะนี่กับพากันใจใส่ขออาป้าเถ่ามือหอดมือไก่หอดมือคือว่าของสี่เขาขึ้นตั๋วเครื่องบินปะ เพราะว่าปุ๊บเขาซื้อตั๋วเครื่องบินเขาเลย
ความรู้สมบูรณ์
เขาไปท่านตกลงอย่างเลยยวนผู้จัดการเขาอะ เขาซื้อตั๋วเครื่องบินลัดเลยบู
พ่อ
อืม
บูเลยนี่
ความรู้สมบูรณ์
ต้องมาครับครับแม่อยากไปมากเลยครับ
สมบูรณ์กว่า
คือหยัง
พจนานุกรม
แต่อยู่เชียงใหม่เลยครับ
เอา
โอเค
ห่วยบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
เบิ่งนั่น พดไทยพดไทย
เชียงใหม่ได้ฉันก็ซื้อตั๋วให้เธอได้ วายเท่านั้นแหละค่ะ คนมันใจใจอยู่แล้วเนาะถ้าเฮียนหมู่ข่อยใจอีหลีเด้ สิว่าหยังกาแฟอุ้มรักเนี่ย ว้ายขอบคุณค่ะได้หมวกก็แต่ฮักแต่เอาหมวกนี้ก็น่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ถามผู้จัดการยูกิก่อนเนี่ย ยูกิอยากได้2,000ตะกร้าค่ะใช่ไหมคะพรีเซนเตอร์น่ะ ทำไมเหรอ เอาอย่างลูกไส้มานั่งยิ้มเขานั่งยิ้มกะเอาโลดโกดบอกเขาบอกบ้านเขาน้ำเด้อ เขาก็จะได้แชร์ต่อต่อเขาด้วย ต่อต่อหลักก็คือ ของน้อง มันป่านั่นต่อรองหัวศักยภาพผู้บริหารเจนใหม่ ว่าแม่อุ้มจะโอนหุ้นเลยไหมพรุ่งนี้ว่าสั่น เอ้ยวันที่25นะเถ่าว่าสั่นถ้าข่อยแม่เถ่า ว่าถ้าผู้บริหารเจนใหม่สองคนนี้เฮ็ดได้เนี่ย พร้อมโอนหุ้นบ่ล่ะผู้ใดมาขึ้นเนี่ยอยู่ในบ้านนั่นแหละมามื้อนี้คือเป็นไรนี่วะ คือวางสั่นเถ่า <laughs> อยู่หน้าไล่คือพากันวางสั่นบัดนี้ ยิ้มกะสิกดให้นะเออมันต้องใจใจแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเก่งกะ ยิ้มให้ดูหน่อยครับ มากลาครับ ให้เขาเอิ้นเอื้อยครับ ถ้าเขานั่งอยู่นำกันสองคนก็บอกว่า เอิ้นอ้ายจ๋านะกันอีคนชิงลูกว่ะนะ
อิหยัง
อีหลาจ๋ามันมีแต่เอื้อยครับแม่เอิ้นอีหลาเอื้อยก็บ่ขึ้นว่า บ่ให้เว้าหยังก็ได้ให้เว้าแต่คำว่าเอื้อยครับ เอิ้นได้ไรนะเอื้อยครับแต่อยู่แต่อวยมาใส่คนข้างๆนี่เอิ้นว่าเอื้อยครับทั้งนี้ก็สิเครียดอีกเพราะเขาน้อยกว่า <laughs> ก็เอิ้นว่า อีหลา
โอ้คนกิ้งลกอยู่
ผมบอกบ่คือกับเซาซ้ำเนี่ย
เอาเมื่อกี้นี้เว้ากันแม่ว่าบักหลาครับนั่นว่าแม่เอาตัวก็เศร้าแต่ว่า <laughs> เออ เห็นหน้าสองคนก็สิกดโอเค อย่าเปลี่ยนใจนะอย่าเปลี่ยนคำพูดนะ ไม่ต้องให้น้อง ซ้ายหนูเว้าเด้อนอกจากคำว่าเอื้อยครับเพราะว่าโอเค เจ้าของครับสิบ่ะโอเคได้ คิดว่ารีมาโลดผู้ใดอยากฟังเพลงหยังอยากให้เขาเว้าอีหยังก็ว่ามา
ที่มันต้องลา
ตามสบาย บ่เปลี่ยนดอกโอเคนี่คนมันใจใจนี่ใจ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 คัก
อาจมีใจ
เด้อ ลาเว้าอันนี้นะลาแต่คันเขาบอกว่าเขาขี้เกียจเขาบอกว่าเขาก็บอกว่า
เป็นหน้าที่พี่ชาย
ลาเว้าคำนี้ให้เอี้ยนะลาว่า
ไม่ใช่คำว่า
ลุงลา
แฟน
พี่อยู่บ่ต้องเว้าหลายแม่ว่าซั่นน่ะเขาบ่เว้าดอกเขานั่งยิ้มซื่อ ยิ้มและจิ้มเลยค่ะ ยิ้มและจิ้มเลยค่ะเห็นบ่คำนี้บ่ มันจะมีโค้ดนะมันจะมีโค้ดลับที่จะพูด มันจะพูดไปทั่วไม่ได้มันจะปลิวเพราะว่าของน้องยูไม่ค่อยได้ไลฟ์ มันอาจจะ ตะกร้าไม่ค่อยแข็งแรง กระตาบ่แข็งแห้ง ก็จะต้องใส่คำเว้าอาจจะใส่คำเว้าแบบหลีกเลี่ยง เช่น จิ้ม จิ้มให้แตกค่ะจิ้มให้แตก จังซี่
ง่ายจิ้มให้แตกเลยเนี่ย
จิ้มแล้วน้ำออก
โอ้โห
น้ำเนาะ <laughs> อันนี้เพื่อนให้โค้ดว่าอะไรเด้อเพื่อนพิมพ์ลงในหันพร้อมได้ว่าให้พูดอะไรได้บ้าง จิ้มแล้วน้ำออกไป จังซี่
อื ม
จริงๆแล้ว ตัวเราใหญ่แบบ ถึงขั้นไหนคือขั้นบันไดที่เท่าไหร่ แล้วลงมาขั้นบันไดที่เท่าไหร่นี่คือขั้นบันไดห้ามพูดคำนั้นอันนี้คือจะคลีนจริงๆช่องเราจะคลีนมาก อันนี้คือจิ้มจ่อยคำว่าจ่อยพูดได้จิ้มจ่อยจิ้มแล้วจะจ่อย ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่จิ้มแล้วน้ำมันจะออก มันก็ทำให้เราจ่อย
ได้แล้ว
ซ้ำนั่นสามพยางค์ใส่ได้สามอย่างเนี่ยหรือจะให้พรีเซนเตอร์พูดแต่คำนี้ก็ได้ ยูกิพูดคำว่าจิ้ม จ่อย <laughs> ทั้งพี่ยูก็บอกจิ้มจ่อยจิ้มจ่อยสองคำยังไง <laughs> จิ้มแล้วน้ำออกจิ้มแล้วน้ำออก
อื
<laughs> เดี๋ยว
ม
เอาดิพี่เจบอกให้พูดอย่างนั้นไม่งั้นมันจะไม่ได้ ไม่งั้นไม่ได้เลยนะ
อืม
เอาเซนสันเขามาทดสอบมาได้ไหมพี่เอา
อืมคนที่ก็บ่กล้าละ
มาทดสอบ ที่จะบอกเคียงคุณจะก็บอกได้เหรอ
ทดสอบว่าอะไร บ่กล้าว่าแบบนี้
จิ้มจอยนี่ไหม
ไม่จิ้มน้ำออกนะ
น้ำน้ำนอ แต่ว่าเติมอีกตัวหนึ่งไม่ได้ให้น้ำนอออกได้
อืม
นอ นออย่างเงี้ยไม่ได้ ปิว
อืมปุ่นท้อง
สู่ก็จะไปคิดไงปวดหัวเพราะตุ้มกับพีมาเต้น
โอ้ยเจอเจอ
เอาจิ้มจ่อยดีแล้วแม่ เพราะตุ้มช็อต feel ตลอด เอาสิเดี๋ยวเขาตั้งใช้แบบใหม่เดี๋ยวพี่เจตั้งมาใหม่นะคะพี่เจอันนี้มันไม่ work อ่ะทุกคนบอกว่าได้แค่จิ้มจ่อย ไม่ได้เลยค่ะบางวันอ่ะ
นน
จิ้มแล้วนนออกอย่างนี้เหรอ นนหายอย่างนี้เหรอ
อืม
นนไปแล้วคำว่าหายก็ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเด้อ เอาเข้ามาอย่างใดวะ มันมีคำที่เขาต้องห้ามค่ะ จิ้มแล้วน
โอ้ยห้ามก็ห้ามโพด
นลงมาที่ นอนอค่ะ นอนอกับอะไร บางคำคนไม่รู้ก็คิดลึก แข่งสิเขามาเบิ่งคักเหรอว่ามันเราอย่างกันบางที คำว่าจอยได้แล้วคำว่าจิ้มคำว่ากดยังไม่ได้เลยบางมือ เป็นบางวันนะบางวันกดคำว่ากดได้ โอ้ยเห็ดสลีลาท่าทางคนนะ <laughs> สิว่า ไม่พูดใช่ไหม
พ่อ
จ้า
จิ้มมาค่ะ
สุดท้ายแล้วที่อ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดมันคล้ายๆกันหมดเลยแค่เขาเขียนซื่อๆกีสามารถสรุปได้เลยบ่
ถูก ถูก เอาเลย
จิ้มจิ้มเลยยืนยันตะกร้าให้นะค่ะ
มันบ่ได้ต่างกันเลยแค่เขาบรรยายเป็นไอ้นี่ซื่อ
นอนอบาย
ถูกต้องเรียกให้คิด
พี่ปอมตั้งว่านอนอบายนอนอบายบายอย่างเงี้ยเหรอคะ มันได้ใช่ไหม นอนอบายบายไป
กี่ชุมโลดเนาะ
อืม
ชุม
โอ้ คือบอกพ่อของน้องยูเขาไม่ค่อยได้ไลฟ์กลัวตะกร้าไม่แข็งแรงเนี่ย
สรุป
ที
เขาไม่อุ้มเริ่มแข็งแรงขึ้นเห็นไหมพูดไป
่อา ยเจ็บ
108ก็ยังโอเคอยู่นี่ตะกร้าก็แข็งแรงขึ้นปะไปไล่ดูขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ชุบ
เขาไม่อุ้มเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วคือหลังบ้านเขาจะดูให้เรานะคะว่าอันไหนแข็งแรงและไม่แข็งแรงของน้องยูกิต้องระวังมากๆพี่เจบอกเพราะของน้องอ่ะ ไม่ค่อยแข็งแรงเพราะเขาอยู่ในแบบ ตัว
อาการป่วย
ไม่ใช่ตัวต่อของคนที่มีชื่อเสียงจะเป็นแบบนี้ ทุกอย่างเลยทุกอะไรก็แล้วแต่
ไปก็มีเด้อชื่อเสียง
แต่ของแม่อุ้มอะไลฟ์บ่อยจน จากที่แบบ คนแค่นี้แค่นี้มันเริ่มแข็งแรงขึ้น มันก็เลยบางครั้งอะ สิ่งที่เราพูดไปมันก็พอปล่อยผ่านได้อะไรเงี้ย นะปล่อยผ่านข่อยเด้อ TikTok เด้ออย่ามาถือโทษโกรธข่อย ค่อยน่ารักจะตายค่อยไลฟ์เจ้าอ่ะวันละ3 รอบ4 รอบอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเจ้ามีฟิลเตอร์ และอย่างหนึ่งเจ้าก็ บางวันเจ้ามี flash sale อะไรอย่างเงี้ยมีคูปองอะไรเงี้ย มันก็จะตอบแทนลูกค้าเราได้ดีมาก นะคะสำหรับผู้ใดที่จิ้มตรงนี้แต่สำหรับใครไม่รู้จักไม่ <coughs> วันที่เขาไลฟ์ก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้ก็ไปที่บ้านฟ้า YKK เลยเพราะว่าอะไร วันนั้นอ่ะคุณวันเกิดแม่อุ้มคุณยูกับคุณบอลจิ้ม ที่ตอตออ่ะ ออกไป600กว่าบ้าน ที่บ้านฟ้าอีกรวมแล้วกับพันบ้านเลยล่ะ แล้วใดๆคือแต่ละบ้านน่ะไม่ใช่แค่กระสอบสองกระสอบสองกระสอบสองกระสอบนี่น้อยมาก แต่ละบ้านน่ะ ต่ำสุดคือ20บ้านน่ะ เพื่อกักตุนน่ะคอยบอกได้ว่าให้เอารถหกล้อมาคนเอาคนเอาอ่ะ นั่นแหละ โอ้ย สมัครน้ำลาย
น้ำมันวะ
เวลาบอกตะการส่วนมากเขาจะขายอย่างเดียว ไม่รีวิวค่ะค่ะ อ๋อใช่ มาค่ะจิ้มมาค่ะจิ้มมาตะกร้านี้ แล้วแอปแล้วเริ่มขายแล้วคนเว้าดูคนเว้าทั่วทิพย์ทั่วแดนยัน ก็นอกเรื่องนอกรูปไปเนาะ ค่ะมาจิ้มมาค่ะจิ้มมาจิ้มจ่อย เดี๋ยวเราไปเจอ PU กันวันที่25ตอนเที่ยงตรงเป๊ะ นะคะ เจอกันแท้แน่นอน เตรียมนิ้วดีๆระวังนิ้วจะล็อกเข้าล่ะ บริหารนิ้วดีๆแล้วก็ คิดมานำว่า คอมเมนต์มาด้วยว่า เอ๊ะ ให้ทำอะไรดีนะเนี่ย มันเขาเรียกอะไรนะ คอนเซ็ปต์ทำตามคำสั่งนะเต็ง พร้อมอู้พี่เต็มจะเป็นพร้อมส่วนมาเท่าไหร่พร้อมเนาะ โอเคโอเครักลูกแหละดูออก นะเดี๋ยวพ่อกันเด้อค่ะ19 จุดครึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ นะคะเราไปเจอกัน ที่ไลฟ์พียูแต่มื้อกับพ่อข่อยคือเก่าหั่นล่ะคุ้มดีคุ้มไรข่อยก็มาอีกคือเก่า มุเจ้าบ่ต้องวันน้ำข่อย เด้อ ไปแล้วนะคะ ไปคุยกันให้หนำใจในบ้านพียูซะรู้เด้ ให้พี่ๆร้องเพลงไอมีเหตุผลในเด้อสั่น ค่ะเดี๋ยวสิถามให้ว่าลูกร้องได้บ่เด้อ พี่ก็เม้นมาเอา
อาอืม
ไอมีเหตุขมมาติ
อาหาร
จักเร็วล่ะเราเคยไปหาเที่ยวบ่ อย่ามาสาอะไรเด้อมื้ออื่นน่ะตื่น อย่ามาสาอะไรเด้อตื่นมาทันโออย่ามาสาเศร้าคือเก่าค่ะเพราะลูกไปถ่ายละคร จอบข่อยเลยเด้อตีหาเด้อมื้ออื่นพอกันนะคะสวัสดีค่ะพาไปหาหลับหานอนอย่าไปหาคุยกันอยู่ในบ้านฮอดตีสองบ๊ายบาย เดี๋ยวข่อยมีหนังไปเสิร์ฟเดี๋ยวข่อยมีแนวไปเสิร์ฟเด้อประมาณ5 ทุ่ม โอเคเจอกันเฮานัดกันในพุ่นเด้อบ๊ายบาย